รู้ความจริงจากผู้เป็นแม่
ไอ้เยอะ เฮ้ยใจเย็นปล่อยเพื่อน
ว่าห้ามไว้
ปล่อยเพื่อนกูไม่
ไปไปจับเอาไว้จับเอาไว้
เออ
จับให้หนีไม่ได้
ไปไป
จับเอาไว้
ไป
จับจับแน่นแน่นแน่น
ปล่อย
แน่น
เออ
โอ้
นั่งเรียบร้อยเลย
มาไม่ทำไมเพื่อน
เออชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมึง
มึงจะมาห้ามไปทำไม
ใจเย็นๆไว้เฮ้ย
ไอ้มาสุเดชมันจับท่านพ่อคนนาไป
มึงต้องใจเย็น
กูจะไปฆ่ามัน
มึงต้องใจเย็นๆดิ เพื่อนเจ็บอยู่มึงเห็นไหมเนี่ยฮะ
เป็นไร
ไปสามคนเนี่ยเข้าไปในเมืองเนี่ยแล้วมึงจะอะไรไปสู้เขามีดาบเล่มเดียวมีกับเพื่อนสามคนทหารในเมืองมีเป็นร้อยเป็นพัน
เออ มีเมียไม่ได้แล้ว ด้วยความโมโห เราจึงขาดสติแต่อย่างไรก็ตาม
อะไร
เราต้องสัญญาเราจะต้องช่วยนำพ่อพระออกมาให้ได้นะ
ใจเย็นก่อนข้าวเพิ่มไม่ได้กินเนี่ย
เออพ่อมึงยังมีชีวิตอยู่
มึงรู้ได้ไงว่ายังมีชีวิตอยู่
กูเห็นนอนอยู่ข้างฉากน่ะ ยังมีอยู่
อันนี้พ่อศาสตร์โอ้
ไอ้มาสุรเดช ถึงยังไงก็ตามกูจะต้องแก้แค้นให้กับพ่อแม่กูช่วย
กูช่วยด้วยกินข้าวอ่ะ
เฮ้ยมีคนมา
เร็วๆสิจ๊ะ ไหนบอกว่าไม่ไกลไง
โอ้
โหจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย
ไม่นานก็พาหมามาเดินเล่นเอง
ขับรถไฟฟ้าโอแหวนนะครับเก้าห้าหนึ่งห้าสุพรรณ กอไก่นหนูเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์นะครับ พระนครศรีอยุธยา ไปที่รถด้วยใครมาหาไม่รู้ครับไปขยับรถ
ทำไมไม่โทรตามกันวะน่ะ ประกาศเรียก เออเฮ้ยปล่อยเออใครจะไปไหนไปปล่อยเขากูหิวข้าว
น่าแปลกนะ สถานที่แบบนี้ ผู้หญิงแค่สามคนนั้น กล้าที่จะมาเดินได้
มา
แสดงว่าต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนเลยเพื่อน
อืม
เออเขาจะเป็นใครก็ปล่อยเขาไปเถอะมึงเชื่อไหมกูยังไม่ได้กินข้าวเลยกูปวดท้องเนี่ย ไปบ้านมึงยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยมึงลืมกูแล้วเหรอเนี่ย
หิวข้าวเหรอเพื่อน
หิวข้าวสิเพื่อนเอ๋ย
กลับไปกินที่บ้านก็ได้ปะ
มึงก็ใจร้อน
ไม่ทันแล้วมาไกลแล้วอ่ะ
ใจร้อนจังเลย
เห็นผู้หญิงถือข้าวมากูว่าตามไปดักปล้นกินข้าวดีกว่า
มันจะไปปล้นเขาได้ยังไงล่ะ
โจรกระจอกมาก
อยากกินข้าวใช่ไหม
อยากกินเพื่อน
ผู้หญิงคนนั้นเตรียมกับข้าวมาด้วยแสดงว่ากำลังจะไปไหว้พระแน่นอนเลย
เออ เออ
ก็ต้องเป็นวัดข้างหลังวังนั่นแหละ
เออ
ตามฉันมาแล้วกัน
ที่เห็นชอบอยู่
อยากอิ่มก็ตามมา
แน่ใจนะไปไปไป เฮ้ย ถึงยังถึงยัง
ถึงแล้วเพื่อน
ถึงแล้ว
ที่นี่แหละ
แล้วมึงจะพากูเดินเข้าไปทำไมเนี่ย
เออ
ยืนอยู่เมื่อกี้ก็ถึงแล้ว
นี่
จะไปไหนลิเกเขายังไม่เลิกเลย
แม่ ผมก็ปวดยงปวดเยี่ยว
อันไว้ก่อนดูตลกก่อน
ไม่ได้แล้วงานที่แล้วเป็นนิ้วไปแล้ว
ผู้หญิงสามคนนั้น
เออ
ถือดอกไม้ธูปเทียน พร้อมกับข้าวกับปลามาที่นี่แสดงว่าจะมาไหว้พระที่วัดนี้แน่นอนเพื่อน
ไหว้พระไหว้พระ
ถ้างั้นเดี๋ยว ย้ายย้ายพระพุทธรูปก่อน
เดี๋ยวย้ายพระนะ
เอาไปซ่อนไว้ข้างหลังนู่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นเลย
อ่า ไม่ต้องช่วยกูไหว
นะไม่ต้องช่วยอะไรเหรอโอ้ยทำไมแข็งแกร่งจัง
ไหวไหวไหว
โอ้โหยกทางนี้เก่งเลย โอ้ยเตะเตะ เอออย่าทิ้งเอา
วางไว้
ทิ้งทำไมอ่ะ
พระล่วง
อ๋อพันล่วงไม่ได้ทิ้ง
ไม่ได้ทิ้งไปกว้าง
พระล่วงพระล่วง
เพื่อนยังอยู่ตอนนี้เนี่ยเราไม่มีพระแล้วผู้หญิงสามคนนี้เขาจะมาไหว้ใครจริงไหม
เออ มาถวายใครอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างพระมาใหม่องค์หนึ่ง
โอ้ดีเลย
ไม่ยากเลยอยู่ตรงนี้นั่นแหละเดี๋ยวจะไป
เออ
เอาผ้าห่ม
เตรียมของมาให้
มาห่มก็
คอยดูต้นทางไว้ด้วยนะ
ได้ได้
อะไรอ่ะผ้ามาห่มก็เสร็จแล้วมั้งมึง
บวชไปแล้วเพิ่งสึกมาเนี่ย
อ๋อเพิ่งสึกเหรอ
เพิ่งสึกมาวันที่แปดเดือนนี้เองแต่พูดถึงนะบวชไปนี่ได้อะไรเยอะเลย
รอ ได้สิว่า
โอ้ก่อนสึกก็ได้
ได้เลย
ได้ชี
ว่า
ได้สวดมนต์กับชีไงแล้วก็สึกนั่นไงโอ้โหนี่นี่
อ๋อ ดีเลย
พูดถึงนาตอนยี่สิบสองเนี่ยยี่สิบสองที่ผ่านมาผมขึ้นเทศนะ
ทำไม
ผมเทศวันมาฆบูชานะ
เลอ
เออนี่ด้วยความเข่งของผมผู้หญิงไปเนี่ยไปนั่งดูเทศกันบานเลยสวยๆทั้งนั้นเลย
เออ
ไม่มองหน้า
โนเข่งเลย
มองนม
เหมาะ นมอะไร
นมที่เขามาถวายอะติดกันเทศอะ
อ๋อที่อยู่ในอยู่ในถังสังฆทานนะนะ
นั่นแหละ เออแต่พูดถึงเนี่ยพระวัดเนี่ยกินเนน พระวัดเนี่ยกินเนนวัดสาลีเนี่ย
พระเป็นปอบเหรอ
พระกินเนนนะ เนนปอกแปดพระปอกเก้าอ่ะ
อ๋อ กินเรียบเลย
กินเนนสัตว์ได้เลย
เออแล้วก็ไม่อ่อนข้อซะด้วยนะ
เออ มีเรื่องพระเล่าบ้างไหม
ฮะ
ตอนบวชมีเรื่องอะไรเล่าไหม
ไม่มีอะมึงมีไหม
ไม่มีเหรอมีมีวัดหนองไก่เห่า
ยอ
พระวัดหนองไก่เห่าเดี๋ยวนี้ศาสนาเสื่อมเพราะอะไรเพราะพระเป็นแบบนี้
อ่า
พระขึ้นหาชีอ่ะ
มีที่พระที่มึงหรือเปล่า
ผมไม่ได้ขึ้น
ก็เมื่อกี้บอกได้อ๋อได้สวดมนต์
เออไอ้พระขึ้นหาชี พระขึ้นหาชีทุกวันเลยวัดหนองไก่เห่ามึงคิดดูดิไก่ยังเห่าพระจะเหลือเหรอ
เออ
เรื่องแต่ไม่เกี่ยวกันพระขึ้นหาชี
เออ
ชีทนไม่ไหวอ่ะ
เออ
ไปฟ้องสมภารเลย
ต่อไป
สมภารจ๋าพระขึ้นหาฉันทุกวันเลยจ๋าทำไงดีจ๋า
ทำไงแล้วครับ
สมภารบอกเอาชีถ้าพระขึ้นหานะง่ายๆเลยชีเอาปากกาเมจิกติดตัวไว้
เออจะได้
พอพระขึ้นหาปุ๊บขีดกลางหัวเลย
จะได้จำได้ไง
จะได้จำได้
เออเดี๋ยวตอนเช้าตื่นมารู้อะไรออกไปเลย
รู้หมดอะพอตกตอนคืนพระขึ้นหาชีจริง
เออ
ชีเอาปากกาเมจิกขีดกลางหัวเลย
โอ้โห
ขีดขีดขีดปุ๊บพอตกตอนเที่ยงชีขึ้นไปดูบนศาลามีองค์ละขีดสองขีด
โอ้โห
ชีโมโหใหญ่เลยทีเนี้ย
เออ
ทนไม่ไหวดิไปฟ้องเจ้าวาด
เออ
พอเปิดกุฏิไปปุ๊บชีไม่ฟ้องย้อนกลับเลย
ทำไมล่ะ
เจ้าวาดมีแปดขีดโอ้โห ทำสถิติยิ่งกว่าพระลูกวัดอีก
เป็นเจ้าอาวาส
เลยนี่ก่อนศึกผมก็ลบออกไปสองขีดนะ ที่ติดมา
มีนี่สามขีด
อะไรยังจะเห็นอีกไม่มีหรอก
อันนี้หมามันข่วน
เอา
ได้เปล่า
ไม่ได้ทำ
อ่ะ
อ่ะผมผ้ามึงอะ
ฮะ
เหมาะสุดแล้ว
ร้อนอย่างนี้จะให้ผมผ้าบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกับทีมงานพรเทพครับ
ครับเอาพรุ่งนี้พรเทพมาใช่ไหม
ปูให้ปูให้
โอ้นี่พูดถึงพรเทพแม่วันนี้ดูลิเกเด็กนะแม่นะพรุ่งนี้ดูลิเกแก่กัน แก่แต่เขาก็เล่นดีแม่น่าดูน่าจดจำนี่เรื่องจริงเลยอ่ะผมนี่ชอบมากพรเทพอ่ะ
เออ
แล้วตอนกลางวันตอนตอนกลางวันต้องมีแหล่ไหม
อ๋อไม่มีมีมีเทศนี่
เทมหาชาติ
ป่ะ
มีเทศมาดู
เอามาเอามาสักกระเบื้องนึง
อะไรก็เบื้องนึง
เอามาสักท่อน
อ๋อพรเทพพรเทพนี่ถ้าจะดูลิเกเขาก็ต้องมีเอกลักษณ์เขาเวลาออกแขกแม่
ออกยังไง
เฮ้ พระฉักพรเทพบุรีเด็กรู้จักแม่ตาหวาน ลิเกดีเกดังค่ายคนสะโกกบางจัน มาพูด ห้างทองไม่กินนี้ทองดีมีคุณภาพ แล้วพรเทพเขาออกมาเขาต้องร้องก่อน สิบนิ้วนอบน้อม อ้อมคำนับ ก่อนอื่นขอกราบกันเสียก่อน เสียงไม่ว่าง อย่ามาวอนโปรดฟังกันไปก่อนครับท่าน พอเทพขอกราบ นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสเป็นองค์ประธาน งานจัด เทศมหาชาติต่างกัน ตายพรเทพตาย พรเทพตาย ร้อง ร้องไม่งอจังหวะพรเทพ
เออ
แต่ผมก็ชอบเขาเพราะเขาร้องดีพรเทพ
แล้วร้องแบบคนอื่นได้บ้างไหม
ใครอ่ะ โอ้ยพรุ่งนี้พรพยนต์ก็มาพรพยนต์ก็ขำ
เหรอ
อุ้ยนี่พรพยนต์เดินเข้ามานี่แม่ครัวโบกไม้โบกมือตะโกนเลย บอกเอ้าจะมาตายงานกูไหมเนี่ย กลัวนี่แม่ครัวกลัว แต่เขาก็เล่นดีแม่ผมชอบเขา กูเนี่ยดีจริงๆชอบชอบชอบ
ดีดี
แล้วจำรูนร้องไงจำรูนเลย
ฮะ อยากฟังจำรูน
จำรูน อ่าเมื่อก่อนเขาก็ดังแถวนี้
ไม่ชั่วมะขามเปียก ลอย
เออ
แม่เอ๋ย แม่เอ๋ยมะขามเปียก
เออ
พอ โอ้โหทำร้ายจังลุง
มา
งงวางไว้ทำไมเนี่ย
ใครเอาวางนั่งทำเอง
โอ้ย
มามานอนนอนมาเดี๋ยวเดี๋ยว มึงสามคนนั่นก็เดินกันนาน
แวะไหนก็ไม่นอนนอนนอน แต่งเลยแต่งแต่งให้เหมือนพระเดี๋ยวเขาจับได้
จ้ะ
อ่ะอ่ะ อืมเอาตั้งคอนะ เออเอาปากปาก ดีนั่นโอ้ยเออนั่นแหละ อ่ะอีกหน่อยหนึ่งจะแป้ง
เออ เนี่ยสุกกำลังกินเลย
บ้าเออปาก อืม
พระต้องเก่าๆหน่อย
พระต้องเก่าๆหน่อย
มีโรยแป้งครับเป็นฝุ่นไง
เออ
วัดนี้วัดเก่าแล้ว
แต่มึงคิดว่ามึงปะแป้งให้หลานมึงปะเนี่ย ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกมันเก่าแล้วเออนั่นแหละหัว ใช่ใช่เอา ชันตุแดกซะมั้งกูเนี่ย เออ อะไรเนี่ย
เอ้ยอะไรอะ อะไรอะ
เกศพระ
เกศพระ
ใช่
แล้วทำไมมันเล็กแค่นี้อะ
อันนี้พระลูกวัด
อ๋อ
พาลูกวัดเกตจะเล็กๆเจ้าวาดก็จะโยกโผล่ขึ้นมาหน่อย
เออถ้าเกิดเจ้าว่า เป็นแหลมๆ
จะสูงขึ้นมาหน่อย
เชือก
เชื่อ
เชือก หัว
อะไร
ล่ามไว้
มึงล่ามไว้ทำไมพระไม่ใช่หมานะเนี่ย
เดี๋ยวพระ
ไม่ต้องล่ามกูไม่หนีไปไหนหรอก
เดี๋ยวพระองค์นี้หนีเที่ยวกะหรี่
รู้สึกไม่ได้
แล้วยังไม่ได้ต่อบัตรอีออนเลย
เออ อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วครับ เออ
เห็นไหมเนี่ย เห็น
ถึงแล้ว
พระปางอะไร
ฮะ
ปางอะไร
ปาง love เซเฮ ไปดูกันแม่
นี่
ออกแล้ว
ถึงแล้วที่นี่แหละศักดิ์สิทธิ์จริงๆฮะทำไมมันเก่าจังวะอุ้ยเหมือนมีผีเลยอะจะบ้าเหรอ